คลิปนี้เราจะมาดูวิธีการรับเครื่องหมายคำพูดตัวนี้กันนะครับ กับ I visit Albert Square หลายๆ คนอาจจะสงสัยว่าเครื่องหมายคำพูดเนี่ยมันหน้าตาเป็นยังไง ก็คือเป็นแบบนี้แหละครับ มันจะลอยๆอยู่แบบนี้นะ อันนี้เป็นไอเทม UGC ที่แปลกมากๆเลยนะครับ และตัวเนี้ยจะมีของอยู่ในสต็อกทั้งหมดจำนวน สองพันแปดร้อย ชิ้น และ map ที่เราจะเข้าไปรับชิ้นนี้นะครับ จะเป็น map ที่มีชื่อว่า EastEnders Wonder Chase นะครับ มาถึงแล้วก็กด Start ไปที่ Start Game ไปเลย อ่า ตรงนี้จะเป็น map ของทาง บี บี ซี นะครับทุกคน แล้วก็ให้เราเนี่ยเดินตรงไปที่ warp แล้วเข้า warp ไปเลยนะครับ อ่า แล้วตัว เอ็น พี ซี แจก UGC เนี่ยจะอยู่ตรงนี้นะครับ ให้เราเนี่ยเดินเข้าไปคุยตรงนี้ และสำหรับวิธีในการรับนะครับ เราจะต้องทำแต้มให้อยู่ใน สองร้อย อันดับแรก และเมื่อเวลาตรงนี้หมดลงนะครับ เราก็จะสามารถรับ UGC ชิ้นนี้ได้ แล้วตรงนี้จะเขียนว่าเราต้องการแต้มอีกเท่าไหร่นะครับ ในการที่จะอยู่ใน top สองร้อย และวิธีการเก็บแต้มเนี่ยให้เราเล่น map obby ตรงนี้ได้เลยนะครับ และให้เราเนี่ยทำการเก็บตัวเป็นกระดูกตรงนี้นะ อ่า เก็บตาม map ไปเรื่อยๆเลย map obby ก็จะไม่ยากไม่ง่ายมากเกินไปนะครับทุกคน นี่ตกโชว์สักหนึ่งที ให้เราเนี่ยพยายามจบด่าน obby ตรงนี้ให้ได้นะครับ ให้เราเนี่ยระวังชนพวกของที่มันหล่นลงมาด้วยนะครับ เพราะว่าชนปุ๊บเราก็จะไปเกิดใหม่เลยทุกคน และส่วนที่ยากที่สุดของ map obby ตัวนี้นะครับ จะเป็นตรงที่ส่งจดหมายไปรษณีย์ตรงนี้นะครับ อ่า ตรงเนี้ยคือโหดสุดเลยทุกคน เพราะว่าจดหมายเนี่ยมันจะค่อยๆหายไปเรื่อยๆแบบนี้นะครับ <laughs> ต้องใช้ความไวนิดนึง อ่า แล้วผมว่าตรงเนี้ยคือโคตรยากอ่ะ อ่ะ ผ่านได้แล้ว โอ้โห ตรงนี้ยากจัด อ่า แล้วตรงนี้ก็คือจุดสิ้นสุด map obby นะครับ เราก็เข้าไปเช็คคะแนนกันว่าได้เท่าไหร่ อ่า ตรงนี้ก็จะสรุปคะแนนมาให้เรานะทุกคน ตรงนี้ได้ไปทั้งหมด เจ็ดร้อยสี่สิบสี่ แต้มนะครับ แล้วก็ให้เราเข้ามาเช็คแต้มว่าเรามีแต้มเพียงพอหรือยัง โอ้โห อันนี้แต้มยังไม่ถึง ต้องการอีก หนึ่งพัน แต้ม ต้องกลับไปเล่นใหม่อีกนะครับ และเราเนี่ยเข้ามาเช็คแต้มเรื่อยๆนะครับว่าเรายังอยู่ในอันดับ top สองร้อย หรือเปล่า ก็ถือว่าไม่ง่ายนะครับสำหรับการได้รับ UGC ชิ้นนี้ ใครที่เล่น obby เก่งๆก็ลองเข้ามาเล่นกันได้นะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปต่อไปครับ บ๊ายบาย